บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือยังคงสถานะแนวโน้มความน่าเชื่อถือของไทยไว้ที่ระดับเป็นลบนะคะ เนื่องจากปัจจัยทางการเมืองและปัจจัยเศรษฐกิจการคลัง โดยจะติดตามการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านไปยังระบอบประชาธิปไตยอย่างใกล้ชิดค่ะ บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Rating and Investment Information Incorporated หรือว่า อาร์ แอนด์ ไอ นะคะ ได้รับการยืนยันอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยของตราสารหนี้รัฐบาลสกุลเงินต่างประเทศที่ระดับ บี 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 บวกและสกุลเงินบาทที่ระดับ A ลบ และยังคงอันดับความน่าเชื่อถือหนี้รัฐบาลระยะสั้นสกุลเงินต่างประเทศที่ระดับ A ลบสอง รวมทั้งยังคงสถานะแนวโน้มความน่าเชื่อถือของไทยไว้ที่ระดับเป็นลบหรือว่า Negative Outlook ผลจากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือดังกล่าวสะท้อนจากสถานการณ์ทางการเมืองที่มีเสถียรภาพภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลทหาร เศรษฐกิจไทยยังคงขยายตัวในระดับปานกลางและการดำเนินนโยบายการคลังอย่างรอบคอบ ส่งผลให้มีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มีผลกระทบต่อหนี้สาธารณะ สำหรับแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือที่ อาร์ แอนด์ ไอ ยังคงให้เป็นลบเนื่องจากปัจจัยทางการเมือง ปัจจัยทางเศรษฐกิจและการคลัง โดย อาร์ แอนด์ ไอ ยังคงติดตามสถานการณ์ทางการเมืองนะคะว่ายังคงมีเสถียรภาพต่อเนื่องไปจนถึงการกลับเข้าสู่การปกครองภายใต้รัฐบาลพลเรือนรวมทั้งผลการลงประชามติในร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้ค่ะทาง อาร์ แอนด์ ไอ ยังคงติดตามว่ารัฐบาลจะดำเนินการปฏิรูปการเมืองและมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ได้หรือไม่ ส่วนปัจจัยทางเศรษฐกิจและการคลังนั้นทาง อาร์ แอนด์ ไอ เห็นว่าการที่รัฐบาลดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุลที่ร้อยละ สองจุดแปด ของ จี ดี พี ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของการลงทุนภาครัฐ แต่เนื่องจากแหล่งเงินทุนสำหรับใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของภาครัฐมาจากการกู้เงินของรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจซึ่งอยู่นอกงบประมาณนะคะดังนั้นควรจะต้องมีการติดตามฐานะการคลังของภาครัฐอย่างใกล้ชิดค่ะ